วิเคราะห์ให้ชนะตลาดออนไลน์ด้วย Data นะคะเอ่อจะเน้นให้ทุกท่านสามารถรู้วิธีเอ่อได้เห็นภาพวิธีเอ่อการใช้ Data ด้วยเอ่ออย่างมีประสิทธิภาพด้วยค่ะ และจะนำไปปรับใช้กับเอ่อธุรกิจออนไลน์ของตัวเองด้วยนะคะ
เอไอ เหมือนเอ ไอ เนาะ
ก็อาจจะมีบางคนยังไม่รู้จัก Kalodata คืออะไรค่ะเอ่อก็ดาวขอแนะนำสั้นๆหน่อยนะคะ ก็ Kalodata เอ่อจะเป็นบริษัทที่เอ่อจีนเมื่อก่อนจะเป็นบริษัทที่จีนแต่ว่าตอนนี้จะมีออฟฟิศที่ไทยด้วยค่ะเอ่อแล้วเราจะมีเอ่อสองเครื่องมือตอนนี้จะจะเปิดเอ่อบริการอยู่ค่ะหนึ่งคือแบบว่า Kalodata ก็เป็นเอ่อเครื่องมือที่เอ่อวิเคราะห์ข้อมูลเอ่อเพื่อเอ่อแก้ไขปัญหากับผู้ขายหรือว่าคนที่ทำตลาดใน TikTok ค่ะเอ่อแล้วเครื่องมือที่สองก็จะเป็น Caro Book ค่ะ Caro Book ก็จะเป็นเครื่องมือสามารถเป็นเอ่อเป็นเครื่องมือที่เป็น plugin สามารถเอ่อ TikTok Creator หนึ่งหมื่นคนในทีเดียวค่ะ อันนี้ก็จะเป็นความเป็นมาของ Kalodata ค่ะ Kalodata ตอนนี้จะมีผู้ใช้งานในทั่วโลกสองล้านคนค่ะสองล้านคนเลยค่ะ แล้วเอ่อเราได้จดทะเบียนที่ไทยในปี สองพันยี่สิบห้า เดือนมกราค่ะ อันนี้จะเป็นเอ่อตัวอย่างลูกค้าของเราค่ะ ก็จะมีทั้งแบรนด์ทั้งเอเจนซี่ด้วยค่ะเอ่อแล้วเอ่อช่วงนี้ก็จะเป็นงานต่างๆที่ Kalodata ที่ได้เข้าร่วมนะคะเอ่ออย่างลูกที่สองลูกที่สามก็จะเป็นงานที่เอ่อที่จัดขึ้นในปีนี้เดือนเจ็ดนะคะ แล้วเอ่อที่เอ่อเป็นเป็นงานอีเวนต์ หนึ่งพัน คนที่จีนค่ะ ต่อมาก็จะมีแบบว่างานของเอ่อเวียดนาม อินโด และไทยด้วยค่ะ โอเค เรามาเข้าเรื่องของวันนี้นะคะเอ่อก็อันแรกก็จะให้ทุกคนเห็นภาพรวมของตลาดตอนนี้ค่ะ ก็เอ่อเราสามารถเห็นได้ว่าตอนนี้คือแบบว่าเอ่อ TikTok เป็นเครื่องมือที่ได้เอ่อกำลังอยู่ในช่วงที่แบบว่าเอ่อพัฒนาเร็วมากค่ะเอ่อที่อย่างสมมติว่าในปี สองพันยี่สิบสองเอ่อก็จะมีเอ่อจำจำนวนประเทศผู้ใช้งานของจำนวนประเทศก็จะมีเอ่อเจ็ดประเทศค่ะ แล้วตอนนี้จะมี สิบห้า ประเทศแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นหลักส่วนเอ่อ จี เอ็ม วี โดยบัตรโดยประมาณของช่องทางเอ่อคอนเทนต์ TikTok ในประเทศไทยค่ะ ก็เอ่อข้อมูลนี้ก็จะมาจากเอ่อว่าเอ่อปีเอ่อมกราของปีนี้ถึงเอ่อเดือนหกนะคะ เราก็จะสามารถเห็นได้ว่าเอ่อคือเอ่อวิดีโอจะเป็นเอ่อสิ่งที่มั่นคงสำหรับเอ่อช่องทางนี้ค่ะ แล้วในเดือนสองขึ้นไปก็จะมีคนสนใจไลฟ์สดได้มากขึ้นนะคะ ถัดมาก็จะเป็นเอ่อกลยุทธ์การขายการทำตลาดเอ่อ TikTok นะคะ อืม ก็ในภาพนี้เราสามารถเห็นได้ว่าถ้าเราอยากจะทำตลาด TikTok เราก็อาจจะต้องเลือกสินค้าที่ถูกต้อง เลือกสินค้าที่ถูกหลังจากเลือกสินค้าที่ถูกต้องเสร็จแล้ว เราก็ต้องแบบว่าเอ่อมีกลยุทธ์ร้านค้า ถ้าในกลยุทธ์ร้านค้าก็จะแบ่งเป็นเอ่อกลกลยุทธ์การขาย กลยุทธ์สินค้า แล้วกลยุทธ์คอนเทนต์ของเราด้วยค่ะ ถ้าส่วนของกลยุทธ์การขายก็จะแบ่งเป็นสามส่วน ก็จะมีบัญชีของตัวเองที่แบบว่าเราทำด้วยตัวเองไปไลฟ์สดเองไปทำวิดีโอเอง แล้วก็จะมีเอ่อพันธมิตร พันธมิตรก็จะเป็นแบบว่าเราหาพันธมิตรมาช่วยเราขายด้วยค่ะ แล้วสามก็จะเป็น Shopee Mall ค่ะ ก็ขายผ่าน Shopee Mall โดยตรงเลยค่ะสำหรับกลยุทธ์เอ่อคอนเทนต์ก็จะมีวิดีโอและไลฟ์สดค่ะ ถัดมาเราขอยกตัวอย่างที่เป็นเอ่อเบงโยเลอร์ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเอ่อไดไดเป่าผมที่น่าจะใครๆก็รู้จักอยู่แล้วค่ะเอ่ออันนี้ก็จะเป็นข้อมูลที่เป็น สามสิบ วันที่ผ่านมานะคะ เขาสร้างรายได้เป็น สี่ ล้านกว่าบาทเลยค่ะ แล้วจากภาพนี้เราก็จะสามารถเห็นได้ว่าเอ่อเขาจะมีแบบว่าเอ่อ เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ที่มาจากพันธมิตรเลยค่ะ ก็จะเขาจะเน้นพันธมิตรเป็นหลัก แล้วก็จะมีแบบว่าเอ่อได้สร้างเอ่อวิดีโอมาสองร้อยกว่าสองพันกว่าขออภัยค่ะ สองพัน กว่า แล้วจำนวนไลฟ์สดก็จะมี สองพัน กว่าด้วยนะคะ ก็จะสามารถเห็นได้ว่าเขาได้สร้างคอนเทนต์ที่เยอะมากเพื่อที่สามารถจดจองตลาดได้ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเอ่อการวิเคราะห์เอ่อพันธมิตรของเขาค่ะ อันนี้ที่เราเอาขึ้นมาก็จะแบบว่าเราได้สรุปผมด้วยที่แบบว่าเราได้ดูว่าเอ๊ะจำนวนอันนี้คือจำนวนผู้ติดตามของครีเอเตอร์ส่วนมากจะน้อยกว่า หนึ่งหมื่น คน และอย่างน้อยที่ได้สร้างหนึ่งคลิปให้เขาด้วยค่ะ แล้วสองคือเอ่อครีเอเตอร์ของเขาไม่เพียงแต่ว่าเขาได้เอ่อทำวิดีโอเขายังทำไลฟ์สดด้วยค่ะ แล้วเอ่อคนที่ทำไลฟ์สดสูงที่สุดในเดือนที่ผ่านไปก็จะเป็นหนึ่งเอ่อหนึ่งพันสองร้อยยี่สิบสองค่ะ ครั้งต่อเดือนเลยค่ะ แล้วเอ่อสามก็จะเป็นเอ่อกลุ่มผู้ติดตามของครีเอเตอร์จะมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เป็นเพศหญิง และมีอายุมากเอ่ออายุอยู่ในระหว่าง สิบแปด ถึง สี่สิบสี่ ปีเลยค่ะ อันนี้ถัดมาเราก็จะสามารถไปวิเคราะห์ตัวสินค้าได้ด้วย ที่ตัวสินค้าขายดีของยูเลอร์ก็จะเป็นตัวสินค้าตัวนี้เลยค่ะ เป็นไดร์เป่าผม แล้วเราสามารถเห็นได้ว่า เอ้ยเขามีแบบว่าส่วนมากเขาจะเน้นวิดีโอหรือว่าเป็นไลฟ์สด แต่ว่าเอ่อถ้าในแบรนด์นี้เราสามารถเห็นได้ว่าสินค้าชิ้นนี้เขาจะแบบว่าไลฟ์สดกับเอ่อวิดีโอมันใกล้เคียงกันเลยค่ะ มี สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์กับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ค่ะ แล้วจากนั้นก็จะมีแบบว่าเอ่อจำนวนวิดีโอของเขาแล้วจำนวนไลฟ์สดเกี่ยวกับเอ่อสินค้าตัวนี้เลยค่ะ อืมถัดมาก็จะเป็นเอ่อ Creator Top สิบ ของสินค้าตัวนี้ค่ะ เราก็สามารถเห็นได้ว่าเอ่อถ้าในตัวข้างในก็จะมีเอ่อสามารถเห็นได้ว่าเขาจะเป็นเอ่อขายผ่านช่องทางวิดีโอเป็นหลัก แต่ว่าก็จะมีส่วนเอ่อบางคนก็จะมีขายผ่านในไลฟ์สดนะคะ เอ่อถัดมาก็จะสามารถไปวิเคราะห์แบบว่าเอ่อเป็นวิดีโอของตัวสินค้านี้เลยค่ะ แต่ว่าถ้าในก่อนที่เราไปวิเคราะห์เอ่อวิดีโอก็ไม่เอ่อไม่ ก็จะแบบว่าสามารถไปวิเคราะห์เอ่อโครงสร้างของตัวสคริปต์ด้วย เพราะว่าเอ่อนอกจากที่เป็นเอ่อฉากแล้วเราก็จะสามารถไปดูโครงสร้างของสคริปต์ของเขาด้วยค่ะ อันนี้เอ่อคือก่อนอันที่หนึ่งก็จะแบบว่าเราคิดว่าอันที่หนึ่งก็จะเป็นแบบว่าเอ่อการเปิด เอ่อ การเปิดคลิปค่ะ ก็อาจจะในสามชั่วเอ่อสามวินาทีแรกเราก็ต้องแบบว่าทำคลิปที่เราดึงดึงดูดคนได้ทำให้น่าสนใจมากขึ้นค่ะ แล้วอันที่สองก็จะแบบว่าสามารถกล่าวถึงความต้องการหรือว่าเป็นเอ่อกล่าวถึงความสนใจกับผู้ชมกับเราด้วยนะคะ แล้วจากนั้นก็จะสามารถเสนอเอ่อแบบว่าวิธีการแก้ไขแก้ปัญหาได้ แล้วก็จะแบบว่ามีจุดเด่นตอนเอ่อจุดเด่นอะไรเครื่องดื่มค่ะ แล้วก็จะมีการ์ตูนแบบว่าสุดท้ายก็จะเดินมาปิดการขายเนาะแล้วก็สามารถดูได้ค่ะ
แม่ใช้ไดร์ตัวไหนทำไมเวลาไดร์เสร็จแล้วผมมันดูเงาสวยขนาดนี้ทุกครั้งเลยใครกำลังจะตัดสินใจซื้อไดร์นะคะแนะนำให้ซื้อแบบมีไอออนลบนะ
อันนี้ก็จะเป็นคลิปของเอ่อสินค้าตัวนี้ค่ะ
คือจริงๆใช้มาทุกยี่ห้อแล้วนะ แต่ตัวที่ชอบที่สุดตั้งแต่ใช้มาก็คือของยูเลอร์ค่ะแห้งไวกว่าแล้วก็หลังไดร์เรารู้สึกเลยว่าผมมันจะเงากว่ายี่ห้ออื่นวงเล็บในราคาใกล้เคียงกันนะคะออมไม่เคยใช้ไดร์หลักหมื่นของยูเลอร์ตัวนี้เขาจะมีไอออนลบสองร้อยล้านตัว ตัวไอออนลบนี่แหละที่ทำให้ผมเงาสวยแล้วก็ไม่ชี้ฟูไม่เป็นไฟฟ้าสถิตแล้วก็ตัวนี้ให้โหมดความเร็วลมมาถึงสองระดับจอสีแดงความร้อนอยู่ที่หกสิบห้าองศาเหมาะสำหรับคนที่ผมเปียกแล้วก็อยากแห้งไวๆสีสลับแบบนี้เป็นร้อนสลับเย็น สีฟ้าเป็นลมเย็นแล้วก็สีเหลืองเป็นลมอุ่นค่ะ ถ้าถามว่าทำไมผมแห้งไว แกดูผ้าขนหนูข้างหลังฉันสิปิวสวัยขนาดนั้นผมจะไม่แห้งไวได้ไง มันแรงมากนะ แต่เสียงไม่ดังเลย ผมสั้นแบบสามีเราเนี่ยหนึ่งนาทีก็แห้งแล้ว ผมประบ่าประมาณสองนาที แล้วก็ผมยาวแบบออมเนี่ยออมให้สิบนาที ถ้าเป็นไดร์ตัวเก่าสระผมครั้งหนึ่งเตรียมเวลาเป่าผมไว้เลยค่ะหนึ่งชั่วโมง เชื่อไหมว่าขนาดใช้เป็นโหมดสีแดงอ่ะผมยังไม่แห้งเสียเลย ใครที่บำรุงผมดีๆนะคะ แต่ว่าผมก็ยังเสียผมก็ยังแห้งอยู่หาต้นตอไม่ได้ลองดูไดร์ที่บ้านก่อน ถ้ามีแต่ลมร้อนออกมาบอกเลยค่ะว่ายังไงก็ผมเสียผมแห้ง น้ำหนักเบานะคะ แค่สามร้อยห้าสิบกรัม จับแบบนี้ก็ไม่เมื่อยมือ เสียงไม่ดังรบกวนค่ะ เสียงรบกวนต่ำแค่ห้าสิบเก้าเดซิเบล แล้วดูผมที่ได้นี่ยังไม่ได้หนีบนะ
ขอปิดคลิปหน่อยค่ะ
นี่แค่ไดร์เอง ถ้าใช้หวีย้ำจะยิ่งตรงกว่านี้ ลงทุนกับไดร์เป่าผมชีวิตดีขึ้นแน่นอน พิกัดตะกร้าเหลือง
ค่ะ เอ่อคลิปนี้นะสามเอ่อคือแบบว่าในหนึ่งเดือนที่ผ่านมาเขาสร้างรายได้เป็นหนึ่งแสนหนึ่งหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพันบาทเลยค่ะ แล้วเราก็จะสาเอ่อถ้าเราอยากจะนำวิเคราะห์นำมาวิเคราะห์ เราก็จะสามารถไปวิเคราะห์แบบว่าโครงสร้างสคริปต์ได้ที่ อย่างเป็นรูปภาพนี้ค่ะที่เราวิเคราะห์ออกมาก็จะเป็นตามที่เมื่อกี้ที่เราพูดถึงว่าเอ่อโครงสร้างสคริปต์ไวรัลมันเป็นแบบไหนเขาคือทุกขั้นตอนเราก็จะสามารถเห็นได้ว่าเขาจริงๆแล้วเขาไม่ได้พูดกับเราเฉยๆเขาอยากจะให้เราเกิดสนความสนใจมากกว่าค่ะ ก็เอ่ออันนี้ก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะแต่ว่าตอนนี้มันจะเป็นยุคเอ่อ เอ ไอ ค่ะปี สองพันยี่สิบสอง ปี สองพันยี่สิบห้า แล้วค่ะคืออาจจะแบบว่ามีแบบว่าเครื่องมือที่สามารถช่วยเราเอ่อวิเคราะห์ได้ง่ายขึ้นค่ะเลยต่อมาเราจะมาแนะนำเป็นเอ่ออีกเครื่องมือของ Kalodata ที่มีฟังก์ชันใหม่เพิ่งเข้ามาค่ะสามารถช่วยเราวิเคราะห์ได้ง่ายขึ้นค่ะ ก็เพียงแค่กดเอ่อวิเคราะห์แล้วเขาก็จะช่วยวิเคราะห์ให้ค่ะ
แม่ใช้ไดร์ตัวไหนทำไมเวลาไดร์เสร็จแล้วผมมันดูเงาสวยขนาดนี้ทุกครั้งเลย ใครกำลังจะตัดสินใจซื้อไดร์นะคะ แนะนำให้ซื้อแบบมีไอออนลบนะ คือจริงๆใช้มาทุกยี่ห้อแล้วนะ แต่ตัวที่ชอบที่สุดตั้งแต่ใช้มาก็คือของยูเลอร์ค่ะแห้งไวกว่าแล้วก็หลังไดร์แล้ว
เอ่อพี่เขา อันนี้ก็จะเป็นเอ่อที่ เอ ไอ วิเคราะห์ออกมาค่ะเขาก็จะมีช่วงเวลาแล้วช่วงเวลาแล้วต้องทำถ่ายยังไงแล้วต้องพูดยังไงด้วยค่ะก็จะทีละขั้นตอนเขาก็จะได้ทำให้เราด้วยค่ะคือจะสามารถประหยัดเวลาในการทำวิเคราะห์เพราะว่าบางทีอาจจะแบบว่าเราเอาไปเอาเอาไปดูสคริปต์แล้วเราก็ไม่รู้ว่าจะถ่ายยังไง เลยก็จะมีฟังก์ชันนี้ขึ้นมาค่ะอันนี้ก็จะสามารถช่วยเราประหยัดเวลาในการทำคอนเทนต์ด้วยค่ะ แต่ว่านอกจากที่แบบว่าเราเอ่อ คือแบบว่าเราสร้างคอนเทนต์ขึ้นมาคือคือแบบว่าเราสามารถวิเคราะห์คอนเทนต์ของเขาได้แล้วแต่ว่าเรายังต้องแบบว่านำไปปรับใช้กับตัวเองได้ด้วยก็จะเอ่อ เอ ไอ ก็จะสามารถช่วยเราแบบว่าไปเอ่อพึ่งจุดขายเสร็จแล้วเราก็จะสามารถไปแบบว่าเอ่อให้ เอ ไอ ช่วยปรับใช้เป็นสคริปต์ที่เราสามารถนำไปใช้ได้ค่ะอันนี้ก็จะสามารถเอ่อใช้พร้อมกันได้เลยค่ะ เอ๊ะขอเปิดคลิปนิดหนึ่งนะพี่
ถูกอะไรนะหน้าตามันแยกมาก ไม่ถูก ไหน ไหนก่อน
ก็ขั้นตอนแรกคือเลือกสักเอ่อเลือกจุดขายเสร็จแล้วก็ให้
อ๋อเลือกถูกเหรอ่ะ
เอ ไอ ช่วยเอ่อสร้างคอนเทนต์ใหม่เลยค่ะ
โอเค โอเคโอเค
แล้วก็จะมีคอนเทนต์ที่หนึ่งและคอนเทนต์ที่สองที่เราสามารถเลือกได้เสร็จแล้วอันนี้คือสามารถดาวน์โหลดมาได้เลยค่ะ เอ่อก่อนเอ่อของเมื่อกี้ก็ที่เราพูดถึงก็จะเป็นสำหรับคนที่ที่แบบว่ามีสินค้าด้วยตัวเองอยู่แล้วที่แบบว่ามีสินค้าที่อยากที่จะขายอยู่แล้วหรือว่าเป็นสินค้าที่กำลังจะขายแล้วเอ่อแต่ว่าถัดมาเราก็จะมาพูดถึงว่าถ้าเรายังไม่มีสินค้าเราอยากจะขายสินค้าบน TikTok เราต้องแบบว่าไปหาสินค้าแบบไหนหรือว่าไปดูหมวดก่อนที่ก่อนที่จะไปขายเราก็ต้องไปวิเคราะห์ตลาดก่อนว่าไอ้หมวดหมู่นี้ตอนนี้แบบว่ามีศักยภาพหรือเปล่า ถ้าเอ่อ ขายได้หรือเปล่าถ้าขายไม่ได้เราก็อาจจะไม่ได้ลงขายเนาะก็ต่อมาก็จะเป็นหมวดหมู่เราจะพูดถึงว่าการเลือกหมวดหมู่ค่ะ อันนี้ก็จะสามารถไปเอ่อ อันนี้คือเราเลือกเป็นหมวดหมู่ แอล สาม ก็จะเป็นระดับสามเลยค่ะแล้วที่สร้างรายได้มากกว่า ห้าแสน บาทใน สามสิบ วันที่ผ่านมาค่ะ แล้วที่อันนี้ก็จะมีผลที่ออกมาก็จะอันดับหนึ่งก็จะเป็นอาหารเสริมนะคะแล้วเอ่อแล้วเราก็จะสามารถดูได้ว่าเอ่อมีอัตราการส่วน เอ่อร้านค้า จี เอ็ม วี ของร้านค้าด้วยอันนี้จะอาจจะต้องเราจะถ้าเวลาที่เรานำไปวิเคราะห์อาจจะต้องดูส่วนนี้ด้วยเพราะว่าเอ่อถ้าอัตราการส่วนร้านค้าท็อปสิบนี้มากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็แสดงว่าเอ่อส่วนมากรายได้ส่วนรายได้ของหมวดหมู่นี้ส่วนมากจะมาจากรายใหญ่เลยเราอาจจะเข้าได้ยากแต่ว่าถ้าน้อยกว่าห้าสิบเราอาจจะสามารถพิจารณาได้ด้วยค่ะ แล้วเอ่อถ้าแบบว่าเราเลือกหมวดหมู่เสร็จแล้วเราก็จะสามารถเข้าไปดูเอ่อรายละเอียดของหมวดหมู่ด้วยค่ะอันนี้ของรายละเอียดของหมวดหมู่ที่เราเลือกมาก็จะเป็นอาหารเสริมนะคะเราก็จะสามารถเห็นได้ว่าในสามสิบวันที่ผ่านมาอาหารเสริมเขาได้สร้างรายได้เป็นเจ็ดสิบล้านบาทเลยค่ะแล้วส่วนมากที่ขายอาหารเสริมก็จะขายผ่านพันธมิตรด้วย เอ่อมี หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ ค่ะ แล้วเอ่อจากนั้นก็จะมีเอ่อจำนวนร้านค้าจำนวนร้านค้าที่ขายสินค้าหมวดหมู่นี้ด้วยค่ะ แล้วก็จะมีรายได้ที่แบบว่าสร้างขึ้นมาที่เป็นด้วยวิดีโอหรือว่ารายได้จากไลฟ์สดเราก็สามารถดูได้แล้วหมวดหมู่นี้ที่อัตราเอ่อการอัตรารายได้เอ่อ สิ่งร้านค้าท็อปสิบก็จะอยู่ในประมาณ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ค่ะก็จะอาจจะมีโอกาสที่สามารถเอ่อได้เราสามารถเข้าสู่ด้วยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเอ่อสามสิบวันที่ผ่านมาในหมวดหมู่เอ่ออาหารเสริมก็จะมีแบบว่าเอ่อร้านค้าพวกนี้ก็จะเป็นอยู่ในท็อปเลยค่ะเราก็จะสามารถเข้าไปศึกษาข้อมูลได้ด้วยค่ะ เอ่อแล้วก็จะเป็นสินค้าที่ขายดีในสามสิบวันที่ผ่านมานะคะเราก็สามารถเห็นได้ว่าเอ๊ะสินค้าขายดีมันมีหมวดหมู่ไหนแล้วเอ่อสินค้าขายดีอยู่ในหมวดเอ่ออยู่ สร้างรายได้เป็นเท่าไหร่แล้วเอ่อเขาสร้างรายได้ผ่านแบบว่าไลฟ์สดหรือว่าเป็นวิดีโอค่ะ แล้วก็จะมีเอ่อ creator ที่ขายเก่งในหมวดหมู่นี้ด้วยค่ะ ถ้าเราต้องการหา creator มาช่วยขาย เราก็จะสามารถไปดูว่าหมวดหมู่นี้มี creator คนไหนที่ขายหมวดเอ่อที่ขายอาหารเสริมอยู่ แล้วเขาขายได้เท่าไหร่ แล้วแบบว่าเขาทำคอนเทนต์เป็นยังไงบ้าง หรือว่าไลฟ์สดเป็นยังไงบ้าง เราอาจจะต้องไปศึกษาข้อมูลเหล่านี้ได้ด้วยค่ะ แล้วสุดท้ายค่ะ คือเอ่อวันนี้ก็เอ่อขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ ก็ของเราก็จะมีบุ๊กอยู่ตั้งล่างก็ถ้าสนใจสามารถไปคุยที่หน้าบุ๊กได้ค่ะ แล้วอันนี้ก็จะเป็นส่วนลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์สำหรับงานนี้นะคะ ถ้าใครสนใจก็จะสามารถใช้ได้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ